พระอานนท์ พระสาวกผู้เป็นพุทธอุปัฏฐาก พระอานนท์เป็นหนึ่งในพระสาวกที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนาท่านเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ที่เป็นพุทธอุปัฏฐาก ผู้ดูแลพระพุทธเจ้า และเป็นผู้ที่มีความจำเป็นเลิศในการจดจำพระธรรมคำสอนต่างๆ ชีวประวัติ พระอานนท์เป็นบุตรของพระเจ้าสุโกธานะแห่งกรุงกบิลพัสและเป็นญาติของพระพุทธเจ้าท่านตัดสินใจบวชเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปยังกรุงกบิลพัสและมีโอกาสได้ฟังธรรมคำสอนจากพระพุทธเจ้า บทบาทเป็นพุทธอุปัฏฐาก พระอานนท์ได้รับเลือกให้เป็นพุทธอุปัฏฐากของพระพุทธเจ้าหลังจากที่พระอุปัฏฐากเดิมนิพพานไปท่านมีหน้าที่ดูแลพระพุทธเจ้าในเรื่องต่างๆเช่นการจัดเตรียมที่พักการถวายอาหารถวายพระพุทธเจ้าและการนำข่าวสารต่างๆจากพระพุทธเจ้าไปยังพระสาวกอื่นๆท่านทำหน้าที่นี้ด้วยความจงรักภักดีและเอาใจใส่ ความจำเป็นเลิศ พระอานนท์มีความสามารถในการจดจำพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่างแม่นยำท่านเป็นผู้ที่สามารถจำพระสูตรต่างๆได้มากมายและเป็นแหล่งความรู้สำคัญในการสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งแรกหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพาน บทบาทในการเผยแผ่พระธรรม พระอานนท์มีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่พระธรรมคำสอน ท่านเป็นที่เคารพนับถือของเหล่าพระสงฆ์และฆราวาสการที่ท่านสามารถจำและถ่ายทอดพระธรรมคำสอนได้อย่างแม่นยำทำให้พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าถูกส่งต่อไปยังพระสาวกและฆราวาสอย่างถูกต้องและครบถ้วน การนิพพาน หลังจากการสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งแรกพระอานนท์ได้ดำเนินชีวิตด้วยความเพียรและสมาธิจนกระทั่งนิพพานท่านเป็นที่เคารพรักและนับถือจากเหล่าพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชน บทสรุป พระอานนท์เป็นตัวอย่างที่ดีของการมีความจงรักภักดีและเอาใจใส่ในการดูแลพระพุทธเจ้าและการเผยแผ่พระธรรมคำสอนด้วยความจำเป็นเลิศของท่านท่านมีบทบาทสำคัญในการรักษาและส่งต่อพระธรรมคำสอนให้คงอยู่ตลอดมา